สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ผู้ติดตาม รัฐบาลปู่ขุนอยู่ ปู่ขุนก็มี เลขมาฝากอีกเด้อชุดอีกสองชุด สองกลุ่ม รอบก้อนกับสองกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะรอบก้อนเป็นเลขของพญานาคอันนี้ก็กลุ่มของพญานาคคือกัน มันมีกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งผ่านไปแล้ว ก็สองบ่เที่ยวนี้ก็สองคือกัน มีมันมีอยู่สี่สี่คลิป สี่กลุ่มสี่กลุ่มมัน สี่กลุ่ม กลุ่มละสอง ของไผของมัน แต่ว่าตัวเลขมันอาจจะคือกัน แต่ว่าหังของไผของมันนี่ เขาส่งมาแบบนั้น ให้เขาแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งมันสิมี สิมีอยู่ห้า มันสิมีอยู่ห้าคู่ กลุ่มสองมันสิมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ มันสิมีอยู่แปดคู่ แต่เป็นเลข กลับเป็นเลขกลับหมด กลับกันหมดอันแปดคู่ กลุ่มแรกห้าคู่นี่บ่กลับ แล้วแต่ เอฟ ซี สิกลับอันห้าคู่แรกนี่ อัน กลุ่มสองอันแปดคู่ แปดคู่เก้าคู่กลับหมด ก็ซ้ำห้าซ้ำเลขห้าโตคือเก่าเนาะแม่นบ่แต่ว่าพระเจ้ามันให้มากลับมันน่ะ แต่ปู่สิ สิบ่ลงตัวกลับให้ ที่สิเอาจังซั่นที่เอาเทิงกลับนำ เอากลับนำแล้วเนาะเพื่อความสำบายใจเนาะ เพื่อเขาเจ้าเอามาให้จังซั่นก็บ่ฝืนเขาเจ้าแล้วเนาะเขาเจ้าส่งมา หลานสาวส่งมาให้ มีกลับ เขาส่งกลับมาก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดคือเขาจัดให้คือเขาส่งมาแล้วเนาะ บัดรุ่นเฮาสิบ่ได้เบิ่ง หาเทีย เอฟ ซี ผู้ใดมักก็จัดเด้อผู้ใดขัดก็ผ่าน คันกลุ่มแรกกันว่าเขาว่าเขาก็เขียนมาบ่กลับมันตัวเลขมาบ่กลับมันน่า แต่ว่ากลุ่มสองนี่ตัวเลขมากลับ มากลับกัน ก็เลย สิเขียนตามเขาแล้วเนาะลงให้ตามเขาเด้อตามที่เขาจัดมาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในชุดพญานาคคือกันนั่นล่ะ เขาเอิ้นชุดบั้งไฟล้านมาซั่นเขาว่า บั้งไฟเงินล้านบั้งไฟล้าน มันมีอยู่สองกลุ่ม ของวันที่สิบหก นี่ล่ะ ของวันที่หนึ่งเด้อนี่เอาให้เบิ่งเด้อนี่ เที่ยววันที่หนึ่งเที่ยวก่อน วิ่ง เขาจับให้มาก็มาจังสีมีหกคู่แม่นบ่ เขาจับให้มาก็มี ศูนย์ห้าศูนย์ หกห้าหกห้าเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเก้า ก็วิ่งเขาก็ให้รูดหารูดศูนย์ บัดนี้ก็เลยได้ ได้เข้าศูนย์นะพี่น้องนะ อันนี้เขาก็วิ่งคือกะมีวิ่งมาคือกันนั่นแหละแต่ว่าหัน มันเป็นสองกลุ่มมันเป็นหลายโตเที่ยวนี้แต่ละเที่ยวมาบ่คือเก่าเด้พี่น้องเอ้ยวันที่หนึ่งมาแบบหนึ่งนี่วันที่สิบหกมาแบบหนึ่งดิ เขาส่งมาแบบนั้นเนาะปู่ก็จัดตาม จัดนำเขานั่นจัดนำลูกหลานส่งมานั่นเนาะ ไทย ลูกหลานส่งมาจังใดปู่ก็จัดนำเด้อพี่น้องเด้ออย่าสิว่ามันหลายโต คือว่ามันของเขาละคัน หลายกะ หลายกะ จัดเอามักตัวใดก็จัดเลยคัดตัวใดก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ มันลูกหลานเขาจัดมาให้จังสั่นก็เลยเอาตามเขาไปนั่นล่ะบ่ได้ ขยับเลขเขาเขาจะบากเอาเอาให้ไปจังหนึ่งคือเขียนจังหนึ่ง บ่ขยับเลขเขาเด้อ เอาตามเขา เลขของเขานั่นล่ะเอาพี่น้องเบิ่งดีๆสิเลื่อนให้ เลื่อนให้เห็นชัดๆล่ะ มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งว่าปู่เลื่อนขึ้นสุดๆให้เห็นแน่ว่าซั่น มันเขียนไปเลื่อนไปเนาะมัน มันอยู่หลังกล้องมันบ่ได้อยู่หน้ากล้อง มันก็เลยเป็นจังซั่นพี่น้องบ่ได้อยู่หน้ากล้องอยู่หน้ากล้องมันเห็นเลยเนาะอันนี้นั่งหลังกล้อง เอาบ่บอกหลายใหญ่ห่างเนาะ จัดเลยจัดเลยเลขมันหลายคู่ มันมีสองสองสุดพี่น้อง สองสุดก็วิ่งทั้งสองสุดนั่นล่ะพี่น้องเอาเลขวิ่งก่อนเนาะ สุดแรก จัดเลขวิ่งไปก่อน กลุ่มแรกมีสองกลุ่ม เลขวิ่ง เลขวิ่ง ซื้อเขาว่าบังไฟลั่นมาสั่น เลขวิ่ง ศูนย์ กับห้าพี่น้อง เขาว่าวิ่งศูนย์วิ่งหาเด้อว่าสั่นรูด นี่สิกอดข้อกันกับว่าจากดอกเลข คู่นี่ คนจะมักหลายเลยลงไปแล้วเนาะ คนจะมัก ได้หลายเลยดิ ศูนย์หารูดเลย อ่า เด่นทั้งสองตัวนะพี่น้อง จับคู่ มีหาคู่พี่น้องเด้อ หาคู่ จับคู่บ่มีสามโต บ่มีสามโตเที่ยวนี่ มีแต่สองโตเป็นบนรางเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า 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 เก้าแปด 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 เก้าห้า เลขอันนี้มันเป็นเลขข้ามปีพวกนี้พี่น้องให้มาตั้งหัวปีเลยดิเพราะมันมาให้ที่หลังเด้อ มันเป็นเลขมากคือปฏิทินมานำปฏิทินไหม หลานสาวส่งมาให้ เลขมากกว่าเลขดังพุ่นเด้อพี่น้องเด้อแห่งหัวตะเอาลงมันมากกว่าเลย พอสิ้นปีปุ๊บเลขสิมาเป็นชุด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 ฮอดสิบสองเดือนเลย หลานสาวส่งมาให้มันเป็นแบบนั้นล่ะ เขาก็สิมีตัวเด่นตัวนั่นมาคือกัน อันนี้ชุดแรกพี่น้อง ชุดที่หนึ่ง กลมมาเลย ให้สำบายใจเนาะเบิ่งดีๆมักกะจัดขัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัดขัดกะพานนี่ตัวรอง ตัวกันกันกะขีดเดียวขีดเดียว เด่นตัวเดียวคือศูนย์ห้า มานี่ กลุ่มที่สองมีสองกลุ่มพี่น้อง กับบนรางคือกัน เขามาคู่กัน ของพญานาคคือกันนั่นล่ะ ของพญานาคคือกันกลุ่มของเขาแต่ว่าเขามาในในกลุ่มเดียวกัน แต่ว่าเป็นกลุ่มที่สอง ของไผของมันแหละพี่น้องแต่ว่ามันจัดมาใส่กันเลยไหม ข้านเขียนหลายใบเนาะให้พี่น้องเรียกเอา บนรางคือกัน บนราง อันนี้ บนรางหนึ่งเอาเขียนหนึ่งไว้ก่อนเนาะมันจังมงง อันนี้บนรางสอง กลุ่มไปกลุ่มมันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สอง ง่ายๆให้พี่น้องเบิ่งง่ายๆเนาะ บ่ได้สับสน เอาเลี่ยนขึ้นไปก่อน เอฟ ซี ว่าเลี่ยนขึ้นให้สุดกระดาษเด้อปูว่าซั่น กลุ่มหนึ่งเบิ่งแล้วเนาะนี่กลุ่มสอง กลุ่มสองก็มาไข่ๆกันนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าศูนย์อย่างเดียวดิบัดนี้ บ่มีตัวอื่นเลยศูนย์มาคักๆเลย สองกลุ่ม สิมีตัวกลับไปเลยเด้อกลับไปในตัวเด้อพี่น้องเด้อ จัดไปเลย มันมีมันมีสิบคู่ มี มีบ่ถึงสิบดอกเบิ่งตามตามที่ปู่เขียนเด้อ เอาวิ่งก่อนวิ่งก่อนลืมตัวละเอาวิ่ง วิ่ง วิ่งก็มาคือกัน ปานเป็นเลขตัวเดียวกันนั่นละ ที่จริงแต่กลุ่มนี้มีแต่ศูนย์ มันอาจจะขาดเป็นบางตัว วิ่ง ห้าวิ่งศูนย์ วิ่งเปลี่ยนทางกันซื่อๆไหม คือมาจังสี่บุมาจังสี่ก็เอาจังสี่แหล้วเนาะ ลูด วิ่งรูด หารูดศูนย์รูดศูนย์รูดหา กลุ่มแรก ศูนย์กับหารูดกลุ่มสองหากับศูนย์ วิ่ง มาจังสี่ละเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอา เขียนจับคู่ให้เลย ซ่องนี่เอาว่างไว้ซะเป็น ของพญานาคคือกันเอาเอาเขียนลงไปเนาะเอาเลขพญานาคคือกันนั่นล่ะ เขียนเลขพญานาคลงไปโลด มองว่างๆเลย เลขพญานาค พญา ญานาค เอาเขียนจังซี่เขียนไปนี่แล้วเนาะ อืม กลุ่มของของเพิ่นเนาะกลุ่มของเพิ่นเป็นจังซี่ ก็เลยเขียนลงมาจังซี่ล่ะ มีสี่มีสี่สุด ลงให้เทีละสองสุดไปเลยเอาเต็มเต็มเลยในแผ่นเดียวไปเลย บ่ลงแยกลงแยกได้เบิ่งหลายเทีย เบิ่งสองเทียได้สี่สุดเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาตั้งดีๆเบิ่งดีๆ เอฟ ซี ที่ว่า ปูเลียนให้มันสุดๆนะจังเขียน <laughs> บ่เห็นนะ กุ้งข้อสะเบิ่งปานใดเนาะสิเลียนขึ้นมาแหมปู่ก็เคยเห็นของผู้อื่นเขียนคือกันนั่นล่ะ เห็นแต่เขียนหัวพ่อลิบๆนี่ กุ้งข้อสะเบิ่งปานใดสิยับขึ้นมาเนาะรุ่นหน้าสารุ่น ฮะบัดนี้ จับคู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่เป็นกลุ่มไผกลุ่มมันเด้อ ให้กลับเอา ศูนย์สอง นี่จะตัวงามงามพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตามกระแสผู้ใดเด้อมาจังสี่เอง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ คือว่าเลขกลุ่มนี้สิมาตั้งแต่ ปีใหม่ปุ๊บเลยสิมาสิบสองเดือนเลยเต็มเปี้ยมาเลย บ่ บ่ได้ขัดมามาขัดที่หลังขัดมาตั้งแต่ พอปีใหม่ปั๊บขัดมาเลยคือเลขปฏิทินนี่ไหม ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เลขมาข้ามปีมาเลยต้นปีมาเลยสิบสองเดือนเห็นตลอด ที่ว่าหลานสาวที่ส่งมาให้ เป็นงวดเป็นงวดไป เป็นรอบไป บาดนี้ก็ สี่ศูนย์ กลุ่มนี้กลับนำเด้อพี่น้องเด้อ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์มาหลายตัวดีเนาะ จัดเอา ไผมักตัวเล็กก็จัดคัดตัวเล็กก็ผ่าน สองศูนย์ สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์หก นี่ กลุ่มที่สองมาจังสี่ละ บุคคลจัดมาให้ ผู้คุณจัดไปเลย มาหลายๆตัวนี่กลุ่มสองแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวคือเก่าเนาะ เป็นเลขกลับไปกลับมาซื่อๆเขาเจ้าเขียนมาจังสั่นส่งมาแบบนั้น ส่งมาแบบนั้นก็ไปตามนั้นล่ะ เอาไปพิจารณาเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ โศกไผดวงมัน ปูว่าบ่ผิดพลาดดอก สองกลุ่มนี่ แตกแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละ ในความคิดของปูดิ เพราะว่าได้ มันอยู่ใกล้ๆกันกับของปูอยู่ แบบเดียวกันกับของปูอยู่ ปูว่าล้านเปอร์เซ็นต์ ได้เฮ อันนี้กะบ่กี่คู่เนาะนับเบิ่งก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบคู่พี่น้องกลับกันเป็นห้าคู่เนาะ กลับก็เลยเป็นสิบเนาะ สุดนี่ต้องเก่ง สุดศูนย์นี่ สุดบนก็ต้องเก่งคือกัน เอาฟันให้เด้อบัดนี้เด้อเพิ่นฟันมาเด้อบัดนี้เด้อ ตัวเก่งเพิ่นกลมมาฟันมาเด้อ ฟันแล้วฟันล้าน ฟันล้านฟันล้านพี่น้อง ฟันล้านห้าศูนย์ บ่มีมีตัวกันอยู่สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันมีตั้งแต่ หกศูนย์ กับศูนย์หก ม้วนนี้เป็นตัวตัวร่องเก่งหมดนี่ ฟันได้หมดนี่ สิบคู่นี่ฟันได้หมดแล้วพี่น้อง สิบคู่ฟันได้เลย ฟันได้งามๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิให้สามกลม อันนี้มีสามกลม กลมสองศูนย์กลมห้าศูนย์ กลมเจ็ดศูนย์ มักบ่พี่น้องมักบ่ มักกะจัดขัดกะพาน บ่มีสามโตส่งมาแบบนี้มีแบบนี้ละมีเท่านี้ละ แต่ว่ามักเป็น มักคักๆก็คือกลุ่มล่าง กลุ่มอยู่บนก็มักคือกัน แต่ว่าบ่มักคักเป็นกลุ่มล่างเพราะว่าปู่ก็ยังมักศูนย์อยู่ คันตัวนี้ เป็นหกหนึ่งนี่โอ้ยสุดยอดนี่ เป็นหกศูนย์จ้ะ คันคู่ศูนย์นั่นเป็นหกหนึ่งนี่โอ้ยสุดๆเลยเนาะ เอาพี่น้องก็มีซ้ำนี่ละของ บั้งไฟล้านเลขพญานาคของ ของเพิ่นส่งมาให้คือหลานสาวนั่นแหละเขาส่งมา เขาส่งมาแบบนี้ก็จัดแบบนี้เนาะ เอาไปพิจารณาเอาเด้อตัวได้มักก็จัดตัวได้คัดก็ผ่านเอาเรียนให้สุดๆก่อนให้ เอฟ ซี เบิ่ง เพิ่นว่าเรียนให้สุดกระดาษแน่ปู่ว่าซั่น เพิ่นคอมเมนต์มา บ่เห็นนะเพิ่นรุ่นนั่นนะ ตอนเขียนตอนนั้น อยู่หลังกล้องเนาะก็ลางเที่ยก็บ่ได้เงยเบิ่งกล้องนั่นนะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอาเลขงามๆมาแล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็สิแม่นของปู่ขุนฟันธงแล้วเฉพาะของปู่ขุน คือสิบ่มีของเกาหลีมาอีกดอกเบิ่งส่งบ่ทันเห็นมาอยู่คือสิมามื้ออื่นก็บ่จักเกาหลี ส่วนมากสิมาละล่ะบัด ใกล้เลข สิออกพุ่นจังสิมาอาจสิมีเนาะคันมีมากก็สิจัดให้อีกเทื่อนึงเด้อ อันนี้คือว่าเลขสูตรเลขใดมากก็เอาเขามาหมดแล้ว เลขใดมาจากทางนอกก็เอาเขามาแล้วของของบั้งไฟล้านของ พญานาคนี่ละกลุ่มพญานาคนี่เอาเขามาหมดแล้ว หลานชายอิสราเอลก็เอาเขามาแล้ว ยังหลานสาวอยู่เกาหลีว่าท่านส่งมาเนาะพี่น้องเนาะอาจสิมา มื้ออื่นมื้อฮื้อก็บ่จักของเขาดอก แต่ว่าของปู่ขุนกับของ สุดมงสุดพญานาคนี่สรุปแล้วแต่ว่าของปู่ขุนสิฟันธงมื้ออื่น ประมาณมื้ออื่นถ้าเบิ่งเด้อฟันธงของปู่ขุน เอามื้อนี้กะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอ เลขของพญานาคนี่เลขพญานาคบั้งไฟล้านนี่ บนรางทั้งสองอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มันมีสองสุด สองคลิปเอามาร่วมกัน แยกกันอยู่ดอกขีดกันไว้นั่นละ เอาชุดแรก ของวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อสิบหกมิถุนายนชุดแรก วิ่งลูด ศูนย์กับห้าพี่น้องลูด บ่มีเลขสามตัวเด้อเพิ่นมาจัดมา จับคู่กับศูนย์ห้า ศูนย์แปดศูนย์เก้า เก้าแปดเก้าห้า กลมเด่น เน้นฟันเลยศูนย์ห้า ล่องศูนย์แปด กันศูนย์เก้า กันแปดเก้ากันเก้าห้า ชุดที่สองกับบนรางคือกัน ชุดพญานาคก็ร่วมกันมาเนี่ยแล้วมาแยกกันซื่อๆวิ่งเป็นตัวเดียวกันแต่กลับกันซื่อๆกับ ชุดที่แรก ห้ากับศูนย์ รูด จับคู่ก็มี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ห้าศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หก แต่ชุดสองนี่มีสามกลมพี่น้องเด้อ มีงามๆอยู่สามกลมคือห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์ ตัวร่อง ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ กลุ่มนี้ร่องมีตัวเด่นตัวร่อง คันสิเด่นนำกันหมดก็สิโพดเนาะเขาเจ้ามาจังสั่น ตัวกันมีสองตัว มีหกศูนย์ กับศูนย์หกเท่านั้นพี่น้องเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอไผเข้ามาแล้วก็ได้ พอใจมักใจก็ยกโป้มาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อถือใจ กดยกโป้มาให้แน่ ผู้ขุนตามมาให้ เลขงามๆก็ได้เลขนี่ก็ตามกลกันมา คือว่าเลขนี่บ่ได้นำ บ่ได้นำกลผู้ใดบ่ได้ นำเลขดังมาคือว่า สูตรเพิ่นนี่มาต้นปีกับ เปิดปฏิทินใหม่กะมาเลย คือได้มาเลย ได้มาเป็นปีเลยชนปี ปีส้นปีมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอาไปไปพิจารณาเบิ่งเด้อตัวได้มักกะจัดตัวได้คัดกะผ่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ก็ยุติไปก่อนเนาะคลิปต่อไปจังพ้อกันอีกเด้อของวันที่ หนึ่งพลบาลนี่หนึ่ง มิถุนากรกฎาคมพุ่นล่ะพี่น้องพ้อกันอีกเลขสุดใหญ่นี่เลขรัฐบาลนี่เนาะหนึ่งกรกฎาคมจังพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อเลขสุดใหญ่ สุด รัฐบาล ของ พญานาคนี่ล่ะพ้อกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมอีกเทื่อหนึ่งสวัสดี